โอ้ยนะออฟนี่หว่า
<laughs>
ไม่รอ
ไอ้เหี้ยก็ผิดไอ้สัส อุ้ย
แล้วมึงฮิปฮอปเหรอ
เมเกอร์กูเนี่ยแบบว่าโคตรขยะ just late fucking trash สำหรับกูมากเพราะว่า
แบบ เวลาเจอคนแม่นจริงๆอ่ะแม่งโหดเลย
ยิงไม่โดน
เบรอ
เฮ้ยบ้านเรา
เบลอ
เบรอ
เอาละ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 
เบื่อ
ถึงเวลาทำคอนเทนต์แล้วพี่นะ
โมเมนต์สโมกเฮเว่น
smoke ฆ่ากันเถอะทุกคนไป ทำ challenge กันดีกว่า
เชี่ย smoke heaven เหรอได้เลย
เรายังไม่ได้ทำ challenge นี้เลยอะนะ smoke ฆ่า
กูจะสโมกเฮเว่นให้
เอาตุนนะ
เรามาทำ challenge กันที่กูแหลกไอ้เหี้ย
ไม่มึงแหลกไปเมื่อไหร่กูไม่ได้เล่นนานเลยกูแตก อ้าว
กลัวไงไอ้เชี่ยกลัว smoke 5 คน
แต่มันยังไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ยหวาดกลัวไง
มันแบบ มันมี sense
พอดีมันน่าจะเป็นอินนีส5 คนเนี่ยมันเลยรู้
อ๋อ
<laughs>
ไอ้แบบเดือ
ไอ้ก็ยังมันลงกับอีหลอบเลยก็ไม่ได้หรอกไปเหี้ยนี่แล้วกูเบื่อแล้วเนี่ย
เท้าแม่ง
เดี๋ยวแล้วมึง smoke อะไรเนี่ย <laughs> ดับฟ้า smoke
เฮ้ยเหี้ย
มาเลยมองแบบมือโปร
นี่
อะไรกันเนี่ย
ไป
มองแบบมือโปร
เอาไปแบบมือโปร
เดี๋ยวมันเข้าได้จริงไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยถอยกูจะแพน
มึงบ้าแล้วพิมพ์
อ้าว
ไม่ตาย
เข้าไม่ได้เกี่ยว
ไปแล้ว
หน้ามึงไอ้เหี้ยหน้ามึงหน้าพวกมึง ดีมาก
สวยเพื่อน
โอ้ยยาโลว่าเลย18 หัวดิ้งแต่แล้ว
เฮ้ย จะ
แต่แล้ว คุณต้องรีบจัดจานแล้วครับเชฟจะไม่ทันแล้วครับ โอ้ย
เอ้ากูจะได้ไอ้เหี้ย
ไม่โซว่ามัน78แล้วเว้ยมันเจ็บมากเราแม่งโคตรโลอะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรนะ
มีทิวลิง โอ้ลี
ไอ้เหี้ยกูกำลังมองแบบมือโปรอยู่เลย
ไล่ช็อต
บอกกี่รอบแล้วหยุดวอลแบบมือโปรไปได้ฝัด Holy shit
ไปไป
กูจะบอกว่าเอโล่งนะ กูจะบอกว่าเอโล่งนะ
ไปไปเอไปเอไปเอ
ไปดิไปดิไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่อยู่กับมึง
ไปเลย เอาสไปไปดิ
ไปสิสไปเอาไปดิเฮ้ย
เอาพวกมึงไปกูจะดัก
สไปไปเอาสไปไปดิ อ่ะวางช่วยกันอ๊อฟ
คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อยู่
เลเปมเล่นเล่ม5ลงเดือนหน้าเพื่อน
แต่
เออเก็บตังค์รอไว้เลย
ดื้อดื้อ
เป็นหมื่นก็จะ
เฮ้ยใครเอาไปนับวะ มึงรีบเหรอ
เรียบร้อยล่วง แป๊บมึงแป๊บมึง
ตืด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 ไปแล้วเว้ย
เอาไป
สโมกอะไรวะเนี่ยเมาควัน
What the fuck กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยลูกน้องลูก
พารานอยใครอ่ะเฮ้ย เต็มหน้ากูเลย
ที่ที่ไหน ที่ที่ไหน อุ้ยตกใจเลย
อ๋อ
15กูเหลือ15นัดกูเหลือ15นัด
เออ15แล้ว ใช้หมดแล้วโยนปืนให้มันนะ
โอ้ไทยเราอะเป็นเล่มไอ้เนี่ยเล่มห้า
เล็บศูนย์เนาะ
ซีซั่น2 เล่มห้า
อ๋อ
แต่เดือนหน้าดูมันไม่เกมเลยไอจี
โอ้ยเชียว
AWP
คือทุกคน้ไปเอาอ่ะ
เย ยไม่ได้เล่นเลยสัตว์เนี่ยเฮีย
ไปเจนไปไหน
เสียงเท้าดังมากเลยพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ย เออจะว่าไปพรุ่งนี้มีใครจะ
เออ
เอาแพน
มันวิ่งอ้อมมาจากบี
โอ้ยเหี้ยแล้วมันมึงยิงมุมเนี้ยเฮ้ยมันมึงยิงมุมเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
มันไม่ใช่ default
ไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮ้ยทำไม
มันไม่อยู่บนนั้น
กาลา
อะ
นะมึง
เข้ากูเปิดฮะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้
มา
เอ้ยจะนั่ง
เออ28โยรู
เฮ้ยไม่มีใครตามกูมาหน่อยเหรอ
เฮ้ยเสียไม่ตามมึงไอ้เหี้ย
มีใคร
โอ
เป็นได้ยิน้กูปะ
ย
เจวินนี่โคตรสันติสุขอะบอกเลย
มึงรู้จักไอ้นี่ป่ะฝัสไดเดินด่านปะล่ะ
ไม่มีใครมาซ้อนกูหน่อยเลยอ่ะ
อ้า
อ้าวแล้วกูล่ะ แล้วฉันเรียกอะไรได้ไหม
สู้ๆ อืม
กูนึก
กู
อยาก
ว่าจะมี
รอดู
เลยไม่อยากเลย reload ด้วย
ใครซ้อนกูระหว่างที่มันเล็งกูอยู่ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโลตัวหนึ่งโอ้ยแต่ออฟนี่หว่า ใช่ตัวนี้โล
ไปไปไปดีเลยดีเลย
ตัวนี้โล
ไอสัตว์ตัวนั้นก็ออฟเหมือนกันไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ออฟไอ้เหี้ยเจ็ดไม่ออฟ
ไม่มาถึงไอ้มาถึงไอ้
เจแวนโด
เลน่าไอ้ไม่ไอ้เลสอะออฟ
เลส เลสต่างหาก
เลสอะออฟโอ้โหราคาไปปุ่มนี้
มันรู้เหมือนมันรู้อะ
ไอ้เหี้ยก็ผิดไอ้พัด อุ้ย
ว้าว
เอ้า
เดี๋ยวมึงฮิปฮอปเหรอ
เชีย
โนสโค
เชี่ยทำได้ไงวะ Suggest you move cancel เอ้าเฮียทำไม cancel ไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยเกมกากไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เนี่ยมันอาจจะมาตรงนี้
บอนนี่
วาร์ปนะ
รอเฟก
อะไรนะ
มันไม่มาจริงหรอกไอ้นั่นมันมาจริงไม่ตายแล้ว
เหี้ยไอ้เล็ก
อยู่บนกล่องอยู่บนกล่องอยู่บนกล่อง
พอท่อ
มันมีไฮกราว
บอลวาร์ปอยู่นี่หนึ่งลูก
กูมองว่าเผื่อมานะ ถ้ากูตาย
ตุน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 
มึงมาล็อกต่อ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ประตูเปิด
ด้วยนะเจ
เลดโดด
ได้ยินปะเนี่ย
เฟก teleport อยู่ซ้ายหนึ่งตัว โอ้เข้า
อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้วอนั่งดูตั้งนาน
อ๋อไอโยรูโดนบอลแบงใส่หัวไป64ไอสัตว์แม่งไม่ตาย
กูดูตั้งนานกูหันไปปุ๊บแม่งมาเลยไอ้เหี้ย
เหมือนกันแหละ timing เสียมาเลย อู้ อ่าแบ่งยาวๆอีสปอร์ต
ปั๊บ แต่ตัว
ปลอม
มึงก็รู้แล้วยิงทำไมวะ
ส่งบอล แคนเซิลไปเลยเคลียร์ไปเลยไง
ตัวจริงซะด้วย
ช่วยเลย
ล็อกให้หน่อย
อันนั้นกูช่วยไม่ได้
โอ้เชิด
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮอลลี่ฮอลลี่อ่ะ
เรียกกลับมาเรียกมาได้ไหมเรียกกลับมาได้
เอ๋เปล่าวะไอสัตว์ get off my way อ่ะ
บนเตรียมตัวกลาด
ไม่หลังอ่ะ
หลัง
เดี๋ยวดูฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไง
แม่ง กิน
ยัง
ฮะ ฮะ
เอาไปปันมัน
ไอ้แกมันรู้
ไอ้แล้วทำไมพวกมึงแบบว่า ทำไมพวกไวเลสออกมาได้อะ
หนึ่งไป กูจะวิ่งขึ้นบนแล้ว
อ้าว เออวอลเร็วเร็ววิ่งไปกระโดดมันกระโดดกระโดด
สวย
อุ้ยนู่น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 มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
สโมก
แตะเลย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 
เออสมองเราวิ่งไปหามัน
เป็นโล่ให้เป็นโล่ให้เป็นโล่ให้
วิ่งไปหาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
นี่
อยู่ สวย
เรดูตี้สโมกกันสลิปกูได้มาแล้วสลิปกูได้มาแล้ว
สลิป Touch me bro
ช่วยด้วย
ทัชมีโบอะไรพิมพ์
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูกำลังมา
ไม่เข้าใจ
เลส 101เลสลบ100อยู่แคนดูดิ
ตุ้ม
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยมันลบ100แล้วนะ
557 557
ไอ้เหี้ยมันจูบ
557 557ตัวปลอมตัวปลอม วาร์ป
ปลอม
ตัวบอลไปอีกลูกหนึ่งตรงนู้น
ถ้ากูโดนกลับเลย
อุ้ย โอ้โห
เฮีย
หายหมดเลยสัตว์ลูกซองเป่า
กูอยากจะบอกว่ามาดูเฮียนี้สามคนเลยวะ
<laughs> ก็หาไม่เจออ่ะเอาโอ้โห
ไอ้เหี้ยจราจน
เอ๊ะตลาดตัวชอบซื้อโอดินเหรอวะ
ไม่เว้ย มันเข้ามาจากบาร์กันด้วยไอ้เฮีย
แต่
โอ้ย
สามพยายาม
อ้าว
เฮวี
หลัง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 
ข้างหลัง
โดดมาละโอ้ย
อ้าเล็งว่าเล็งซ้าย
เล่นแบบเฮวีเล่นแบบเฮวี
มองซ้าย
โอ้โหลูกซอง100 เมตร
เออมันยกแขนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เอามายกแขนพอดีเหรอ
โดนขาไอ้เหี้ย
<laughs> ตัวปลอม
เฟก
เนี่ยตัวจริงเต็มเลยสองตัว
ว้า
วอลออฟแทงไงเหี้ยมาดี
ใต้ตีนมึงตัว ขวามึงตัวเจวิต
ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะ
โอ้
ไม่ใครขึ้นมาหามึงไม่ได้หรอกเหี้ยระวังโอเค
เหมือนได้ยิน
ขวาเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งเล็งรออะไรเหี้ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมาแคนเซิลไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอ๋อเล็กแหลก
กู mark ไปสักพักหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้
มันไม่อยู่จริงๆสักคนหนึ่ง แต่สนุกป่ะสนุกเกมนี้สนุกดี <laughs> คอนเทนต์ที่ฝ่ายเลยเยอะ
พูดกลบเกลื่อนความรู้สึก
ไม่คอนเทนต์ต้อง ยิงเยอะๆคอนเทนต์ไม่ยิงน้อย
จะไม่เอา ลงเหรอ
คอนเทนต์ยิงน้อยเกินไปไม่มัน
ไม่มัน ไอ้เหี้ยก็ทำยังไงได้อะฝ่ายกูไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
หาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดู
<laughs>
scoreboard ไอ้เหี้ยกูมาแทรกอยู่ข้างกลางของแม่งมึงดูดิไอ้เหี้ย
<laughs> ดาว
기분에 완벽한 날씨까지 You're so high, oh my gosh 전부 선물 같이 밤밤 오늘 하루 다시 diamond. I got a special day.